เว้ามันเป็นมงคลไหนเว้าใน YouTube นั่น
<coughs>
หลักการ
นี่อันนี้ก็เนาะ ก็ขุดกันเนื่องจากบอน้อยเฮฮา Channel ก็หายไปโดนนานนี่ลีได้ ตั้งแต่ สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับซอกน้อยเฮฮา Channel หลังจากที่หายไป ตั้งดุนตั้งนานเนาะบ่ได้ลงคลิปบ่ได้หยังเลยก็เนื่องจากว่า เฮ็ดให้เฮ็ดนาเนาะหาก็แล้วแล้วก็เลิก หาก็แบบแล้วเวียกแล้วงานนะก็เลยสิมาสานต่อมื้อนี้ก็ บ่าวน้อยเองก็สิพามาเบิ่ง อ่าวิธีเนาะเฮ็ดทางในยุคเก้าสิบ ที่นำมาใช้ในยุคสองพันยี่สิบหาสองพันยี่สิบเอ็ด <laughs> ยุคเก้าสิบ <laughs> จากจากดนจากนานทำไรแล้วเออก็มามาชมกันเนาะ เดี๋ยวสิพามาชมเลย มาเบิ่งกัน วิธีนี่นะมันว่ามันเด็ดสำไรขนาดเนื่องจากว่า งบบ่หลายงบบ่พอต้องใช้แฮงคนเฮ็ด ชมกันเลย นี่นี่ก็คือวิธี เอาดินขึ้นใส่รถอีแต๊กเนาะรถอีแต๊กก็คือรถไถน่ะเอง <coughs> นี่ผู้หนึ่งก็เป็นคนขุดเนาะใส่จอบใส่หรือว่าจกบ้านห้องว่าจก ถ้าเมืองไทยเขาห้องว่าจอบ ขุดดินขึ้นมาแล้วก็ อืม <laughs> เสียมบ่ ห่วยเอาไปเลยแบบนี้
จอบ จอบแล้วเนี่ยมักจกจะจอบแหละ
อืม จบก็ห้องว่าจอบ อ่ะส่วนคืนส่วนคืน นี่เนาะก็ผิดกันเป็นขบวนการเนาะสาบานบ้านน้อยๆของเรา
ไม่ใช่มันถือมาอยู่โทรศัพท์มึง
แล้วก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนเอาเอาลงเนาะอันนี้เป็นวิธีการตอนเอาขึ้น ขวดให้มันแข็งแห้งนี่ตีเด็กน้อยนี่นี่นี่เบิ่งดูนี่เด็กน้อยนี่เด็กน้อยก็มาเฮ็ดน้ำเนาะ นี่
คนบ่ทันได้ผ่านนะมั้ง
แข็งแห้งแน่นี่นะ อืม เนื่องจากที่หายก็ไปดุนกับบัวตีเนาะ พี่น้องเขาก็สิลืมกันแหละเพื่อนเพื่อนเพื่อนพูงเขานี่ เห็นกันกับคอมเมนต์ทักทายกันหน่อยเด้อทุกคน เออจานบอยนี่เลาะเรื่อยๆนะจานบอยนี่
บ่ใส่หัวบ่แม่นบ่
บ่ใส่หัวบ่แม่นบอยอีกแล้วเขาอ่ะ โอ้ เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวน้อยก็สิพาไปเฮ็ดคลิปดีๆให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้กันบ่าวน้อยได้มาเฮ็ดทางก็เลยแบบ อืมเด็กก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิป ให้เบิ่งกันว่าวิธีเฮ็ดทางถมทางบ้านเฮามันเป็นจังไดเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่า งบบ่พอเนาะผู้ใดก็บ่ได้มาซอยนอกจากเอาเหือเอาแฮงตัวเองขาเอา
เว้ามันเป็นมงคลไหนเว้าใน YouTube นั่น
<coughs>
หลักการ
นี่อันนี้ก็เนาะ ก็ขุดกันเนื่องจากบอน้อยเฮฮา Channel ก็หายไปโดนนานนี่ลีได้ ตั้งแต่ ได้วะแต่ แต่ดำหน้าแล้ว
ส่วนเปลี่ยนไหม
ก็หาก็ได้สิมาแบบ ประสานต่อเนาะเฮ็ดคลิปนี่ โอเคเฮาก็สิพาไปเบิ่งตอนเอาลงเนาะไปไปเบิ่งตอนเอาลงกัน อันนี้อันนี้เป็นอีกหนึ่งหนึ่งแก๊งง่ายๆคือหนึ่งแก๊งเนาะ เฮ็ดเป็นจุเป็นจุสองจุพอมีรถอีแต๊กอยู่สองคันเนาะรถไถอยู่สองคัน ไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งเส้นทางบนเฮาถมกัน โอเคไป นี่อันนี้ก็คือเป็นเส้นทางเนาะบอนเฮาถมกันเนาะ <laughs> อันน่ะเจโทมาเพิ่นเนาะ นี่เนาะนี่ก็สิเป็นดินในแนวนี่เนี่ยมาถมซึ่งเมื่อก่อนมันจะเป็นคุ้มในนี่เนาะ นี่นี่นี่มันจะเป็นคุ้มอยู่ในนี่เฮาก็ได้ถมกันมันก็ ลาบกันเรียบร้อยเนาะ ก็สิพามาเบิ่งขัวหรือว่าสะพานข้ามข้ามคลองหรือว่าข้ามห้วยนะเนาะ อันนี้ซึ่งเป็นชาวบ้านได้สร้างขึ้นเองเนาะ บ่ได้มีแบบ นักวิศวกรมาสร้างให้ได้ชาวบ้านสร้างขึ้นเองเลยนี่ขัวปูนนี่ บ้านบ้านมีบ้านบ้านน้อยๆซึ่งบ้านสิบหลังคาหรือว่า เป็นง่ายๆคือเป็นหมู่บ้านน้อยๆสิบสิบเอ็ดสิบสองหลังคาเนาะที่ได้สร้างขึ้นนี่นะ เพราะว่านี่สร้างขึ้นเมื่อวันที่เท่านั้นเฮามาเบิ่งกัน นี่ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สร้างสร้างครัววันที่สิบ สิบเจ็ดกุมภาเดือนสองสองพันสิบเจ็ด วันที่สิบห้าเมษาสำเร็จ การสร้างโอเคเนาะก็คือเข้าใจกัน ครัวเนาะขามนี่ เป็นครัวขามซึ่งใส่งบอยู่ สี่แสนสี่แสนบาทหรือราวๆ ประมาณร้อยล้านร้อยห้าร้อยสิบล้านกีบเนาะ นี่เป็นน้ำห้วยก็ยังมีน้ำอยู่เนาะอาศัยแบบ มีผู้กั้นอยู่ทางใต้มันก็เลยอังอยู่ก็เลยอาศัยให้ง่วยคุ้ยเวลา อ่าเข้าปล่อยมาก็มากิน อืม <laughs> สร้างไว้เลยนี่ก็เงินยังบ่ทันไปใช้เขาเด้ท่านผู้ชมเว้ย ยังเป็นหนี้เขาอยู่ในครัวนี่ก็ได้ นี่วิธีการเอาลงเนาะ อันนี้ก็เป็นรถอีแท็กเนาะใส่แก่ดินนี่เต็มรถนี่ รถหนึ่งก็ จะพ่อก็อยู่คุ้มหนึ่งนั่นแหละ นี่ บอนี่ก็เป็นวิธีการเอาลง โอ้ไปตาม่วนเนาะบ่ได้ไปตาเมื่อยจักดียังว่า <laughs> นี่มาอีแล้วคันหนึ่งนี่ นี่เขาเอาลงแบบนี้ก็สิมีคนสะออกให้เนาะ นี่เขาก็จะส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 ะ โอเค นี่เขาก็จะสะออกแบบนี้เขาก็ ตำตำตำให้มันเนียนๆ มีหยัง ขัวกับเส้นทางนี่สร้างขึ้นพร้อมกันเลยเส้นทางที่เราเที่ยวกันทุกมื้อนี้แบบ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงวิกฤตเด้เมื่อก่อนนะทางยังเป็นขี้ดินทรายอยู่เลยพุ่นเนาะเส้นทางเก่าก็สิไปพุ่นริมๆป่าพุ่นทางพุ่นพุ่นทางพุ่นริมๆป่าทางพุ่นขึ้นไปพุ่นทางเก่าอันนี้ทางใหม่คือเพิ่น เฮ็ดขึ้นมาในปีสองพันสิบเจ็ดนี่แหละ
เอามาแล้วแม่ชวนนะเอากัน เอาชวนไปทุก เอาหอกัน
เอามาลงเอามาลงนี่นี่มันเป็นคุ้มนี่ถามผู้ชมนี่เห็นบ่นี่มันเป็นคุ้มนี่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาตากกันเด้อ
นี่ อืมมันมันมันเป็นคุ้ม
ตากมาตากได้อันสงใหญ่ได้ทั้งกลางเว้นกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นคุ้ม สร้างหนทางเพื่อให้ภิกขุ ญาติธรรมเนาะเข้ามาเยี่ยมยามภิกขุทางบรรณาการได้ง่ายขึ้นกว่าเก่า นี่ก็เป็นวิธีการเอาลงเนาะ ก็สิยากแน่ฮะเนาะเพราะว่าอิหยังก็บ่มี
ใส่แห้งล้วน
<laughs> ใส่แห้งคนขาเอาเดี๋ยวมันก็แล้วไปเองมันเนาะ เมื่อยก็บ่โดนดอกก็คือสิแล้ว นี่ โอเคนี่เราก็มาเบิ่งรถนี่อีกเนาะรถนี่อีก
โอ้ผมผมแต่เอาลงมือแต่ ตัวนั้น พวกมาลงอยู่เอง
ระยะทางที่สร้างก็ประมาณสัก สี่กิโล
สามกิโล
สามกิโลห้าสี่กิโลนี่ล่ะ อืม
ราคาครับ
สิบหลังคาหาผิดชอบบ่ได้มีแบบ เงินทองจ้างรถมาจกดินถมให้แต่ก็ใส่แห้งเจ้าของนี่แหละเนาะ
ใส่ความสามัคคี
เอออาศัยความสามัคคีนี่แหละ แต่ยุคเก้าศูนย์น่ะเบิ่งเอาระบอบยุคเก้าศูนย์ ระบอบพุ่นแหละ ระบอบลุงสุภาพอะไรเฮ็ดให้เบิ่งตะกี้เนาะพากันเฮ็ดทางเฮ็ดครัวขามนะ เออแล้วก็เก็บมานำใส่กัน <laughs> อ่ะส่วนลงส่วนลง บอย ไปหามาที่แหละผู้ผู้อันหนึ่งยังไม่มาผู้ มาแต่มือเปล่าโอ้บ่ได้เรื่องเด้อนี่ ซึ่งทั้งทั้งหัวบ้านน่ะคือเห็นแล้วแล้วเนาะก็ คิดว่าสิสำเร็จภายในมื้อนี้กับมื้ออื่นนี่แหละเส้นทางเนี่ยที่เราได้ถมกันนี่เนาะเพราะว่าเห็นมาหลายมื้อแล้วเป็น สัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์แล้วหรือว่าอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นจานซุกเนาะ ผู้ดูที่สุดในบรรณาการและผู้แข็งผู้แข็งแรงที่สุด <laughs> โอ้ ย นี่นะมันก็จะเป็นคุ้มแบบนี้แหละนี่ เวลาฝนตกมารถเที่ยวมันก็จะเป็นคุ้มเป็นโบกใหญ่ๆแบบนี้เนาะถ้าเราบ่ถมมันก็จะเพไปตลอด คันเราถมมันผัดดีขึ้นมาเนาะ <coughs> อืม เส้นทางไปนี่ก็น้ำท่วมเนาะเป็นเขตนี้เนาะเพราะมันใกล้ห้วยน้ำก็เลยท่วมมันก็เลยขาดแน่ อันนี้ก็เป็นจะเป็นทุ่งนาเนาะที่เขาแบบ เก็บเกี่ยวคู่เขาไปเบิดแล้ว อันนี้ก็เป็นจานบอยเนาะ ถ้าบ่ใส่เหลี่ยมก็คือบ่แม่นจานบอย
ขึ้นเครื่องคนสวด
เออ จานบอยอะฮู้ดีว่ามันเป็นจั่งใดหั้นนะก็เลยแบบจอมบ่อยก็อยู่นี่หั้นแหล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้ามีหยังดีๆบ่าวน้อยก็อ่าสิถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ
ว้าต้องเอาป้ายมาติดใส่อะไร ฮะ ว้าไม่ป้ายมาติดใส่อะไร
<laughs>
อากาศอะไรวะ
อืม
ว้าป้ายมาติดใส่เลย
อ่าสิพาลงไปเบิ่งใต้ครัวเนาะ ใต้ครัวใต้สะพาน สะพานข้ามห้วยหรือว่าสะพานข้ามห้องนั่นแหละเนาะ สะพานข้ามคลอง เส้นทางเส้นทาง เห็นบ่เราถมมามันก็สิเป็นแบบนี้แบบนี้มันก็จะละเอียดมันก็จะแล่นได้ง่ายมันก็เที่ยวได้ง่ายกว่าเก่าเนาะ ใช้ความสามัคคีอยู่เก้าศูนย์เรา <laughs> บ้านสิบ สิบเอ็ดสิบสองหลังคา โอเคสิพาลงมาเบิ่งใต้ครัวนี่ นี่อันนี้ก็จะเป็นใต้ใต้ ใต้สะพานเนาะใต้สะพานข้ามคลอง ไอ้ ก็จะเป็นสองปล่องเมื่อก่อนนะเป็นปล่องเดียวคือปล่องนี้เนาะเพราะว่า มันปล่องนี้เขาอัดไว้แล้วมัน มันน้ำมันอั่งหลายโพดนะนะ ครัวนี่ก็ขนาดสี่สิบเซนเนาะ อืมมีเหล็กแผ่นใหญ่ข้างใน ซึ่งบ่แม่นใส่คอนกรีตเนาะใส่ปูนธรรมดา มาเทบ่แม่นซิกแพค อ่าแล้วก็คานคานก็เป็นขนาดสี่สิบเซนเนาะ คานขนาดสี่สิบเซนคือ แต่ละมุมจะมีคานหับกัน เบิด ก็มีเหล็กใหญ่ ซึ่ง พื้นผนังนี่ก็ ความหนาประมาณยี่สิบหายี่สิบห้าเซนหรือว่ายี่ห้ายี่สิบห้าเซนนั่นเองเนาะ นี่ ก็จะเป็นแผ่นปูนปูนปูนทั้งเบิดเนาะในครัว ก็จะพาไปเบิ่งการถมดินต่อ นี่ก็เป็นลำห้อง สร้างแล้วก็ยังเป็นหนี้เขาไว้อยู่เนาะในบ่ทันมีเงินไปจ่ายเขา เขาก็ใจดีเลยให้ติดหนี้ ซึ่งสางครัวนี่ก็ใส่แรงงานคนเนาะบ่ได้มีรถยังมาซอยเลยบ่ได้แบบ ปูนกับแบบผสมเองเลยนี่ก็นี่เนาะจะเป็นเดินผสมปูนก็ได้หนทางนี่ผสมที่ละยี่สิบกระสอบเนาะ
ตามถิ่มกระยะตามทาง
<coughs> นี่แหละแถวนี่แหละที่เราผสมปูนแล้วก็หิวมาใส่ใส่งานคนอยู่มาเทเนาะให้งานคนที่สร้างก็ประมาณมีอยู่ประมาณสิบคนห้าสิบห้าคนนี่แหละเนาะเฮ็ดครัวนะคือบ่ได้มีผู้ใดมาซอยเลย รถโม่ปูนก็บ่มีเนาะ ใส่แบบแห้งเจ้าของเอาเลย โอเคเอาก็ไปเบิ่ง วิธีการเอาดินขึ้นต่อไป โอเคเนาะคันนี้ ก็มีลมหนาวเนาะบาเล่เพิ่นเป็นคนเฮ็ดคนกุ้มๆเจ้าเอ้ย พูนเพิ่นว่าโอ้ยสำนีบ่เมื่อยเพิ่นว่าเฮ็ดผู้เดียวก็ได้บ่ต้องมีผู้ซอย เออกะมีหยังหลายกะจบคลิปกันสำนี้เนาะ ทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวน้อยสิมีคลิปยังมาลงให้เบิ่งก็อย่าลืมกดเข้าไปติดตามเด้อกด Subscribe บ่าวน้อยเฮฮา Channel ชื่อช่องว่าซื้อน้อยเฮฮา Channel ผู้ใดเห็นแล้วแล้วก็เข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้กันในคลิปต่อไป ก็ขอขอบใจทุกคนที่รับชมจนต้นจนจบ บาย